ครับอีกหนึ่งคลิปนะครับคลิปสั้นๆของ JPX วันนี้ครับผมถือตัวนี้เลยครับเจ้าท่อลมร้อนของแอร์เคลื่อนที่ JPX นะครับคุณผู้ชมรู้หรือยังครับว่า JPX เนี่ยสามารถต่อท่อลมร้อนได้ความยาวรวมกันที่ถึง 3 เมตรเลยนะครับแล้วก็ยังรับประกัน 1 ปีเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าที่ตัวเครื่องเนี่ยครับจะให้มาชิ้นเดียวที่ความยาวประมาณ 1.5 เมตรเพราะฉะนั้นถ้าความยาวมันไม่พอลูกค้าสามารถต่อเพิ่มได้อีก 1 ชิ้นแต่ไม่ควรเกิน 3 เมตรแล้วนะครับ2อันนี้ต่อรวมกันก็จะได้ความยาวที่ 3 เมตรถ้าลูกค้าต่อความยาวเกิน 3 เมตรเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยลมร้อนที่มันอยู่ในภายในท่อนะครับมันจะอยู่กันนานเกินไปแล้วจะทำให้ระบบมอเตอร์เนี่ยมันมีปัญหาวันนี้ครับผมเองเนี่ยจะมาสอนวิธีการต่อท่อตัวนี้ให้กับลูกค้าดูนะครับท่อตัวนี้นะครับเส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ที่ประมาณสัก6 นิ้วนะครับผมทำการดึง แบบนี้ขึ้นมานะครับทั้งสองฝั่ง นะครับ เดี๋ยวคุณผู้ชมจะเห็นนะครับสองฝั่ง แล้วหลังจากนั้นนะครับผมจะเอาเกลียวเนี่ยครับประกบเข้ากันนะครับค่อยๆบิดเข้าไป นะครับมันจะยากนิดนึงนะครับลูกค้าแต่ต้องค่อยๆใจเย็นๆนะครับเนี่ยฮะสังเกตนะครับเกลียวมันจะเข้าไปแล้วนะครับ แต่ตรงนี้ครับพอตอนที่เกลียวมันจะเข้าสนิทกันเนี่ยมันจะยากนิดนึงมันจะเกิดช่องว่างนิดนึงนะครับก็พยายามที่จะจับนะครับยัดมันเข้าไปนะครับจนมันเป็นเกลียวแบบนี้ นะครับมันก็จะยากนิดนึงแต่พอมันเข้าไปแล้วปุ๊บมันก็จะง่ายแล้วครับลูกค้าเนี่ยครับผมก็พยายามที่จะ ดัดมันนะครับ เอาเข้าไปนะครับค่อยๆเอาเข้าไป นี่เป็นไงฮะเข้าแล้วครับสนิทแล้วครับก็ประมาณนี้พอนะครับบิดพอประมาณ ผมก็จะยืดให้ลูกค้าดูนะครับนี่เป็นไงครับได้ความยาวรวมกันที่3 เมตรแล้วนะครับสำหรับวันนี้สาระน่ารู้ก็ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วพบกับผมได้อีกในคลิปต่อๆไปครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ